ซิตี้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ห้าหกหมื่นแค่นั้นครับผม เหมือนที่บอกพี่บริษัทผมเอารถเกรด A เกรดพรีเมียมมาขายครับผม ขายรถไม่ขายฟันนะพี่ตัวนี้ซิตี้พี่จ๋าผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเดียว เอาไปใช้แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะ และสีไม่ใช่สีธรรมดา เขาเรียกว่าสีเทาแลมโบ เป็นไงพี่ สุดยอดไหมครับผมมาดูใกล้ๆนะ แต่วันนี้นะจ๊ะลืมบอกวันนี้จะมารีวิวนะ จะมารีวิวรถวิธีการจะมาสอนแล้วกันเนาะสอนให้ดูว่าวิธีการดูดูว่ารถเนี่ยรถมือสองเป็นไงว่ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้หรือกอไม้หรือเปล่าประมาณนี้จะไม่ต้องจ้างช่างมาให้เสียเงินเสียทองครับผมสวัสดีครับพี่ชายกลับแล้วเหรอมากินข้าวเสร็จแล้วก็กลับอ่ะมาต่อมาต่อมาต่อมาดูรถดีกว่านี่
อืม
ไฟหน้านะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับผมมี daytime running light มาให้ daytime running light คืออะไรอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เส้นยาวๆแบบนี้นะคือไฟติดตอนกลางวันนั่นเองมาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจโอ้โหกระจังหน้าเป็นรูรังผึ้งแบบนี้นี่โลโก้เป็นโครเมียม อาร์ เอส ก็เป็นโครเมียมนะสีแดงๆแบบนี้ตัวท็อปสุดถ้าเป็น Honda นะพี่ถ้ามีตัวแดงๆแบบนี้โลโก้ อาร์ เอส แบบนี้คือตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเองนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแต่อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดู
กระโปรงอะไร
นะเหมือนที่บอกกระโปรงรถ เรื่องเปิดกระโปรงเนี่ยบาสถนัดนักแลดูใช้แค่มือเดียวสอดใส่เข้าไปแบบนี้ปั๊บงัดขึ้นมานี่แค่นี้ไงเปิดง่ายๆแบบนี้โอ้โหร้อนเลยร้อนร้อนเลย นะคันนี้เครื่องนิ่มๆเงียบๆพี่เลขไมล์แค่ห้าหกหมื่นแค่นั้นเองดูดิเครื่องสภาพเป็นไงครับผม และนี่นี่นี่ให้ดูน็อตก่อนนี่บาร์โคงบาร์โค้ดมีมาให้ตรงนี้น็อตเป็นไงเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยไขรอยขันครับผมดูข้างบนต่อแหงนขึ้นมาสูงๆนิดนึงนะนี่เม็ดมงเม็ดมาร์กเม็ดอาร์คชัดเจนกันลงกันร้อนแบบนี้ไม่ยุ่ยไม่สลายคือรถไม่จมน้ำนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะ อืมนี่แล้วก็มาดูตรงนี้จ้ะนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นสีเหลืองสีเขียวนี่ไหมครับผม เนี่ย
นั่นก็คือไฟแดง
ไฟแดงไม่ใช่ไฟแดงนะรอเม็ดรอยม้าเขานะ
อ่า
ว่าเนี่ยมันตรงจุดไหมน็อตมีการไขมีการขยับเขยื้อนไหมไม่มีนะอันนี้เดิมๆครับผมแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะซื้อรถกับผมอ่ะถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนให้นะนี่แล้วก็น้ำมันเครื่องครับผมดูตรงรูนี่นะอันนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะ
โอ
เนี่ยถ้า
้
ถ้าแบบดึงดึงอันนี้ออกมาใช่ไหมแล้วถ้ามันมีควันออกมาแปลว่าการการเผาไหม้มันไม่ร้อยไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์
แปลว่า ไม่ร้อย
อ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นเองนะครับผม
แต่ถ้าอย่างคันนี้ก็คือดึงออกมาแล้วไม่มีควันก็คือ ดีเยี่ยม
สภาพเกรดพรีเมียมนะเครื่องเครื่องแน่นแน่นฟิตเลยนะ
สุขภาพดีนะคะรถ
แล้วก็ อ่ารีโมทเป็น
แต่ไม่ใช่คนรีวิว
รีโมทเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วมาดูวิธีการปิดกระโปรงรถนะน้องแพมเนี่ยน้องแพมคนที่ตื่นเนี่ยเนี่ยชอบปิดอย่างเงี้ยปังไม่ควรทำนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกระโปรงรถนะบางคนแบบปล่อยตื้มแบบนี้โอ้ยบุบรถพังสีถลอกปอกเปิดหมดแล้วเวลาปิดกระโปรงรถแค่นี้พอครับผมประมาณคืบเดียวนะประมาณคืบเดียวปิดไปอย่างงี้
โอ
นี่
้
นิ่งๆกิ๊บๆแบบนี้โอ้โหเป็นไงสวยสุดยอดแล้วมาดูคันนี้พิเศษนะจ๊ะพี่จ๋ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มาให้ตรงนี้นี่เส้นยาวๆนี้เลย สีดำเงาตัดกับสีดำด้านสีเทาแลมโบ
พี่บัสเปิดไฟให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยจ้า
ตอนเลี้ยว
นะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูอ่ะนี่เป็นไงสวยไหมแล้วก็คันนี้มาดูตรงนี้ด้านในน้องแพมนี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะสามารถพับจกได้นะ
โอ้ พับกระจกพับกระจก
สามารถพับจกได้นะกดปุ่มนี้จ้านี่เป็นไงจกพับเอง นี่โอ้โหเป็นไงเวลาเปิดดินี่ปรับกระจกซ้ายขวาได้หมดประตูฝั่งคนขับเป็นระบบออโต้กดแค่ทีเดียวลำโพงมีอยู่ตรงนี้เสียงแจ็คมีมาให้ครับอยู่ตรงนี้เลยเบสอยู่ด้านล่างนี่เบสอยู่ตรงนี้
อืม
ประมาณนี้ครับผมแล้วดูที่พวงมาลัยคันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าดูตรงนี้ เป็นระบบปุ่ม push start ด้วยนะไม่ต้องแบบกุญแจเสียบ นะแล้วก็มีนี่ turn เกียร์ได้ด้วยนะนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้น้องแพมนี่นี่ นี่บวกเกียร์ขึ้นบวกเกียร์ลงได้หมดเลยครับผมและพวงมาลัยพวงมาลัยแบบ multi นะหน้าจงหน้าจอหน้าใจเป็นระบบสัมผัสด้วยอ่ะเป็นไงถามว่าคันนี้มีกล้องหลังไหม นี่ให้ดูนะกล้องมองหลังใช่ไหมนี่เป็นไงปรับได้สามระดับอีกต่างหากไม่ธรรมดา เป็นไงสุดยอดเลยพี่จ๋านะเลือกเอาคุ้มไหมโคตรคุ้มและก็ที่สำคัญมีรูป eco มาให้ด้วยตรงนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนประหยัดน้ำมันสุดๆต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยแล้วดูเบาะเบาะเป็นไง เบาะเป็นเบาะแบบเบาะหนังผสมกับอ่ากำมะหยี่เย็บด้วยด้ายสีแดงสไตล์หรูๆสไตล์ luxury แบบนี้ครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างโอ้ยขี่นก อ่ะดูด้านหลังนะจ๊ะแอร์ด้านหลังมีไหมไม่มีแต่มีที่ชาร์จแบตมาให้นะสองอันไม่ต้องแย่งกันกับข้างหน้าข้างหลังนั่งสบายพี่เป็นเบาะกำมะหยี่เนี่ยมันดีไงรู้ป่ะ
เป็นยังไง
เวลารถตากแดดใช่ไหมน้องแพม
อ่ะ
แล้วเราขึ้นเนี้ย มันร้อนเหมือนไข่ทอดนั่นเองแต่เราเป็นเบาะเนี่ยเบาะผ้ามันดีสบายนั่งนิ่มนุ่มล็อกตัวด้วย
อะไร อ่า อืม มันไม่ดูดซับความร้อน
อ่าไม่ดูซับความร้อนระบายเวลาตดเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยซึมเข้าเบาะหมดนะไม่ใช่แล้วอันนั้นนอกเรื่องแล้ว
ฮะ พี่บาสแล้วลองถ้าเวลาที่เขาไปดูรถเห็นเขาชอบแกะอันนี้คืออะไร
โอ้ยแกะกันยับทุกวันนี้ก็แกะนะนี่มาดูนี่ ที่แกะตรงนี้เพราะอะไรโอ้อันนี้ฟิตมากนะแกะดูเนี่ย
ถ้าฟิตคือแปลว่าอะไร
ไม่มีไม่ค่อยได้แกะนั่นเองคือฟิตฟิตอยู่นะแล้วตัวนี้นะพี่นะดูเนี่ยรอยมงรอย
อ่าไม่ค่อย
mark ชัดเจนอันนี้คือเครื่องจักรมันเย็บมานะมันแม็กมาเชื่อมมานะประมาณนี้
เย้ย อ่ะเครื่องจักรต้องใหญ่ขนาดไหนถึงแม็กรถได้ทั้งคันขนาดไหน
เนี่ย เครื่องจักรใหญ่มากนะครับผมแล้วนะพี่นะแต่ดูตรงนี้เพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อว่ามีชนข้างๆมาไหมประตูเปลี่ยนไหมแล้วดูน็อตตรงนี้ครับผมมาดูน็อตใกล้ๆเนี่ยรอย mark อยู่เห็นไหมสีเขียวเนี่ยกริปมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าโอ้โหด้านหลังโคตรกว้างเลยตัวนี้นี่ นี่เป็นไง
โว้
มีไฮดรอลิกมาให้อันนี้ไม่ใช่อะไรแถมน้ำมันโอ้โห
แถมน้ำมัน
ลืมเลย
แถมน้ำมันให้ด้วยเหรอ
เออแถมน้ำมันให้ด้วยประมาณนี้ครับผมนะ
ซื้อรถกับเราไม่ว่าจะได้ส่วนลดเนาะค่าแชร์เนาะแถมน้ำมันให้อีก
เออ แถมน้ำมันให้อีกอ่ะเอาสิ มามาดูกันบ้าง
มีอย่างหนึ่งที่จะถามแล้วคันนี้ล้อแม็กคือ
นี่นะเดี๋ยวให้ดูยางนะว่ายางกว้างเท่าไหร่หน้ายางว่ามานี่ก้มต่ำนิดนึงก้มต่ำปากก็ชอบอันนี้หน้ายางแตะถนนนะครับผมคือตรงนี้นะนี่นี่
พี่ทำอะไรเนี่ย
นั่ง อ่ะแต่ถนนนะหน้ายางกว้างเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแปดห้าครับผม
หนึ่งแปดห้าคือบอกเลขเหรอ
บอกเลขอย่าลืมเล่นกันนะใกล้แล้วแล้วก็ตรงนี้แก้มเนี่ยแก้มขนาดแก้มนะห้าสิบห้า
อ่า อืม
อาร์ สิบหก คืออะไร อาร์ สิบหก คือล้อแม็กนั่นเองนะล้อแม็กเนี่ยเขาเรียกขอบแม็กเนี่ยบางคนไม่รู้เนาะยางนี่เป็นยางรถปียี่สิบสองนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปียี่สิบสี่ยี่สิบห้าไปเลย
อ่า
โอเคไหมชอบคันนี้ไหมจ๊ะ
อืม
นะชอบไหมอยากได้ไหมพี่ชอบไหมถ้าจะชอบนะ add เข้ามาบ้านเขียวเลยห้าห้าห้า บี หรือโทรเข้ามาส่วนตัวผมนะครับผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด แปด แปดย้ำว่าแปด สามตัวเด้อแล้วอย่าลืมโทรมานะแล้วจะคุยกันนะอยากให้รีวิวคันไหนรุ่นไหนนะดูได้เลยนี่สต็อกรถผมมีให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันกันเลยทีเดียวครับผมนะที่โกดงโกดังมีอีกและก็ที่สำคัญนะถ้าใครไม่สะดวกมาที่ขอนแก่นนะกรุงเทพเราก็มีน้องแป้มน้องแฟ้มรอบริการอยู่นะนิสัยดีมากน้องสองคนนี้นะ
อ่า
ตัวใหญ่ ใจก็ใหญ่นะเหมือนที่บอกพี่สนใจซิตี้โทรเข้ามาที่ศูนย์
ไม่ใช่
เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด แปด แปดน้องแมม
หรือทางบ้านเขียวที่แอดห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะคะ
ได้เลยเราสองคนรอบริการคุณอยู่นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ